สบายดี
พอลงมาฮอดแล้วก็เก็บข้าวเก็บของแล้วก็สิขึ้นไปหาหน่อไม้ท่านผู้ชม สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า ป่าหน่อไม้ มีแต่ป่าหน่อไม้นี่ อันนี้ก็ป่าหน่อไม้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง ช่วงนี้เขาเจ้าดำนาอยู่แถวนี้ หน่อไม้หลายเนาะ เบิ่งได้มีแต่กอหน่อไม้ ซ้ำสิเอา อยากเอาจักกระสอบก็ได้ เลือกเอาตัวน้อยใหญ่เด้อ หน่อน้อยห้ามเอา หน่อสั้นก็บ่เอา ยาวเกินก็บ่เอา มีแต่กอหน่อไม้พี่น้อง อันนี้กอหน่อไม้ป่า หน่อไม้อย่างอื่นบ่มีนะ บ่แน่นอนนะ มันขึ้นสูงอ่ะ ขึ้นสูงเขาบ่มีไม้เกาะ สะออนสุดหาหน่อไม้ซิมอนพรชัยเนาะ เป็นตาแตนสิตอด การมาหาหน่อไม้นี่ยุงก็หลาย แตนก็หลาย เผลอๆ พ้อต่ออีก กอหน่อไม้เนาะ สามารถเลือกเอา เอาต้นน้อยใหญ่เด้อพรชัย เสียมซิมอนถือมาสั่นๆ มันสิสับได้ คันเต็มกระต่ากะ นั่นเห็นบ่ สับแล้วแล้วเอาบ่ได้เด้ มันต้องเข้าไปดึงออกอีก มันเริ่มจะขึ้นเหี่ยวแล้ว สูง ดูท่านผู้ชม มาดูหน่อไม้ นี่สะออนบ่พี่น้อง หน่อไม้ เบิ่งแน่ หน่อไม้ป่า นี่นะ ฝั่งนั้นก็มีหน่อมัน อันนี้ก็หน่อนี่ อันนี้คือเจ้าถิ่นพี่น้อง อยู่ในป่าเป็นเรื่องปกติ อันนี้เขาเรียกว่าบ้งกือเนาะ มันมากินหน่อไม้ เต็มอยู่ ย่างไปทางใดก็ยั่วเยะเต็มไปเบิด บ่ใส่รองเท้าบูทบ่ได้ อุ้ย โอ้ย กอหน่อไม้หนามน่ะ มือบ่ได้ยัง หน่อไม้บ่หรือบ่ได้อยากพี่น้อง มาเอาตะปูดมันเมื่อต้มพะนะ อ่ะ หน่อไม้พี่น้อง เลือกเอา หน่อน้อยหน่อใหญ่ จั่ว มันต่ำโพด มันแข็ง ปาก ห่วย มันคือกระดันเฮ้อ ได้แต่ปลายเด้อข้อยว่า เอาด้ามเสียมทั่งอะ ทั่งปลายมันบัด เอาหมากเสียมนะทั่งปลายมันนะ แห้งกะสับต่ำ นี่ อายกเบิ่งดู อันนี้หน่อไม้ลายพี่น้องจ๋า เดี๋ยวหน่อหนึ่ง เอาบ่
ตัวนี้มันต่ำ
มันต่ำบ่
มันสับแล้วมันแข็ง
สับเอาโลด โอ้ย กว่าสิได้ท่านผู้ชม แต่ว่าหน่อ ผู้ใดอยากได้หน่อใหญ่อะ นี่นะจ๊ะ หน่อน้อยบ่เอาเด้ เอาแต่หน่อใหญ่กับแหนงใหญ่มัน แต่ว่าหน่อมันหลายช่วงนี้พี่น้อง นี่ อ่อนอยู่ตัวนี้ นี่ท่านผู้ชม หน่อไม้สดๆ จากป่า จากธรรมชาติ ไผบอกบ่ให้ใส่เสื้อแขนยาว เบิ่งแน่หนามไผ่เนี่ย เบิ่งแน่หน่อไม้เนี่ยพี่น้อง นี่เด้ หักแล้ว เอายากอีกเด้บัดนี้ อยู่ในพุ้นหน่อไม้ นี่ท่านผู้ชม นี่หน่อไม้ เอาลุ่มลงมาอีก ขอลุ่มนะ เออ นี่ล่ะ เอา อย่าสับใส่บ้องแค่นี้ เออ นี่ หน่อใหญ่ๆ อยู่ฝั่งน่ะก็มี นี่ สิเอาส่ำใดพี่น้อง ไปเอาฝั่งนั้น นี่หน่อไม้พี่น้อง นี่ ส่ำนี้เอาบ่ เอาได้อยู่ต้มเนาะ ต้องสับข้างๆ สับข้างๆ มา อย่าสับแก่หลาย ท่านผู้ชม ได้หน่อนั่นเด้ นี่เบิ่งแน่พี่น้อง เอาแค่สองกอนี่ก็เต็มกะต่าแล้ว แต่ว่าสิไปกองไว้แถวนี้ล่ะ กองไว้ บัดขาขึ้นมาจะเอากระสอบเอา ปาไว้นั่นล่ะ บ่มีผู้ลักดอก อันน้อยส่ำนี้ก็หลายพี่น้อง นี่ นี่ นี่หน่อมัน อันนี้มันขึ้นเหี่ยวเลยพี่น้อง นี่ เบิ่งแน่หน่อไม้นี่พี่น้อง สะออนบ่นี่ พุ้นหน่อ พุ้นหน่อ อยู่ฝั่งนั้นก็มี อยู่ฝั่งนี้ก็มีนี่ หน่อไม้ ออกรอบๆ กออยู่ หาบ่พอห้ากอเต็มกะต่าแล้ว เบิ่งแน่พี่น้อง บอกว่าอันน้อยนี่อย่าเอา อย่าเอา หน่อสั้นมันน่ะ ตัดมือเจ้าของเด้อ อันนี้นะบอกว่าอย่าเอา มันสั้นโพด พอมันสั้นแล้วมัน นี่ หาเอาแต่แบบยาวๆ แบบนี้ ยาวๆ แบบนี้ ดูท่านผู้ชม แค่นี้ก็เต็มกะต่าแล้ว หน่อไม้มันกำลังขึ้นเหี่ยวเนาะ ถ้าช่วงยามเกี่ยวข้าวเนี่ยมันขึ้นสูงแล้วต้องใส่ไม้ขอเกาะ อันนี้กำลังขึ้นเพียงเข่า กระสอบอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวเต็มกะต่าก็เทไว้แถวนี้ล่ะ พุ้นหน่อไม้ เห็นบ่ หน่อไม้ลายพี่น้อง ตัดแต่ปลายมันก็พอแล้ว เต็มกะต่าแล้วมาเทไว้ เดี๋ยวลงไปเอากระสอบขึ้นมาใส่เอา ซ้ำสิเอาพี่น้องหน่อไม้ หาบ่พอ 10 กอ เน้นอันใหญ่ๆ
เดี๋ยวเขาเอาไปเบิดแล้วยังอยู่เนาะ
เก็บใส่กระสอบ เก็บใส่กระสอบแล้วจั่งเมือบัดนี้ อันนี้หากองไว้แล้วพี่น้อง กินข้าวแล้วแล้วก็จะกลับแล้ว หน่อไม้น่ะหลายอยู่ แต่ว่าเมื่อยคร้านเอา
เมือนี่ก็ยาก ผู้แก่อีก บ่ซิมอน มาปีนะกับสาวอนสามกระสอบมื้อ เมื่อย
เอาบ่หลาย กระสอบเดียวพอ
ให้กันย้อนเมือ มันอยากนอนเด้
ตอนเอาเมือละยากนี่นะ พอเมือแล้วบ่ยากดอก แบ่งกันแล้วก็คือได้น้อยแท้
กระตอนมันก็เอาอะซิมอน
ซิมอน บ่ต้องเอาดอก แก่ๆ เก้อๆ
สับเลยคิดว่ามันสิใหญ่ สับไปสับมาเหลือน้อย
เจ้าไปเห็นแถวตะพังห้วยเด้ มันออกแต่นอกกอมันนะ โอ้โห
เก็บใส่ ไผสิแบกละบัดนี่
มา มา
แบกก่อน แบกลอดพุ่มไม้
ห้ามผู้ละโคตรสน
ไป ไป
มา ไปบัดนี้ ยุงก็พอยุง โอ้
ยุงก็บ่ค่อยหลายมัน
อย่าเอา อย่าเอาตัวนั้นนะ มันแข็ง ไป
ได้บ่
ได้บ่ ได้อย่างกล้ามห้าวยุงกินก็อิ่มพอแห้งเลย โอ้ ออกผู้
แบกบ่ได้ แบกข้ามบ่ครบเลยมันไปอยู่
โอ้ กรอบๆ แก้มเบียร์ กินไปกินมาฮ้อนบ่ได้ทอดนะ มัน มา มา สิเอานี่ก็มานั่งนะ
นี่กองหนึ่งหน่อไม้ หุบใส่
หมด
บ่ต้องซ้อมสั่นดอก
มันสิบ่กัด
ตัดปลายตัดอัน เร็วๆ แถวนี้ยังบ่ทันได้หาเลย
ใครอยู่ดอกบ่แม่น หมด ขอออก ขอออก นี่ ให้ซ้อมนะ พิมพ์มาพี่เด้อ ขอหมดออก บ่ได้แน่ หมอผู้แบกนะ
เป็นได เป็นได เฮาบ่ได้แบก
เคาะหน่อไม้น่ะนะ ฮะ อย่าซ้อมสั่นเด้อ ซ้อมสั่นมาแล้ว แล้วก็ตัดไป เมื่อยพี่น้อง หน่อไม้ก็หลายอยู่ แต่ว่าขี้คร้านหา แบ่งเอาใส่กระสอบเดียวก็เอาเมือบ่ได้ โอ้ย มดเดียดยังจะมาขึ้นหน่อไม้ฮะ
แกงสมอยมเด้เนาะ
เสียเมื่อเฮ็ดอะไรกินซิมอน หน่อไม้นี่
แกง เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
พรชัยผัดตัดบ้องถิ่มเอา อันแก่ผัดเอา
เฮ็ดส้ม
แล้วก็เฮ็ดส้มเนาะ
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ดอง ต้มจ้ำแจ่ว
เฮ็ดส้ม
ปลาก็บ่ได้เมือกินดอกพี่น้อง กินตอนเที่ยงแล้วก็เบิดแล้ว ยังเหลือตัวเดียว
ใส่กระสอบนะอีก แฮเบาออก ใส่กระสอบพอมึงแฮ
ป่นปลากด ป่นปลากด
กดตัวเดียว
กดปลากดตัวเดียว
ป่นใส่ปลาบู เมื่อแล้วก็ต้มไม้ป่นปลากด
ไปหาตึกปลาดุกกบก็บ่มีให้
เดี๋ยวหาอีกจักก่อสองก่อทางออกจังสิเมือ
ใส่เบ็ดบ่ได้จักโต
ปลา
หลายแท้
ปลาดุกก็เฮ็ดให้มันหลุดตกน้ำซับ
คนบ่มา
ดึงขึ้นมาตกจุ่ม
ที่ได้เสีย
ตัดปลายมันจังบ่แหลมทางกระสอบ
ใส่
ใส่
โอ้ แบกได้บ่ก็บ่หาม
ใส่ด้ามเสียมนี่บ่
พอ ตัวนี้เตรียมแล้วมันสิแบกบ่ได้
นั่นหน่อไม้พี่น้อง ตั้งสงกอยู่ หลายอยู่หน่อไม้ หน่อไม้แถวนี้ก็หลายๆ นั่น สี่สังลางอยู่
ตัวนี้เนี่ยมันงาม
จะซื้อมายังเทียมหน่อย
นี่พี่น้อง หน่อไม้ ไป ไม่ใส่ สับเอาโลด สับได้บ่ นี่ทางฝั่งนะก็มี
สับกบอัดหนึ่งเข่ง จะสับได้เยอะ
นี่ท่านผู้ชม นั่นน่ะ หน่อนั่นน่ะ สับวังเทิงนะ แล้วไปเอาฝั่งนั้น ไปฝั่งนั้นสับบ่ได้ สับฝั่งนี้แล้ว อย่าเทิงหลาย ลุ่มลงมาหน่อยนึงนะ ตรงเบาะมันนะ มันจังสับง่าย เทิงนะ เออ นั่นนะ ออกมา ออกมา หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้ นี่นะ นี่บ่เอาบ่แดงๆ นี่ หนักหน่อไม้บัดนี้ขาเมือพี่น้อง เสียวคอยเสียวเสียมดอก เดี๋ยวหาอีกก่อนจักกอสองกอ ยังบ่ทันเต็มกระสอบ กอหน่อไม้ แต่เป็นกอหน่อไม้หนาม กอหน่อไม้ป่า ก็เลยยากแหน่จักหน่อย หน่อไม้ ปาด ข้างในน่ะหลายอะ เอายาก มันหนาม เอามา สองกระสอบแบ่ง มันต้องตัดปลายมันออก มันจั่งบ่เสียบกระสอบ ใส่กระสอบเดียวกับหนัก นี่ไง หน่อไม้ ตัดไป ตัดสั้นโพด โอ้ย ซิมอนแฮงเอาแต่ปลาย หน่อไม้ อ่ะ จกเอา หน่อไม้พี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆ พุ้น กินปุ่นบ่ล่ะ หน่อบักใหญ่ หน่อไม้ลาย มีดปาดเอา พุ้นกอหน่อไม้ โพดโพพี่น้อง หน่อไม้จนกระสอบขาด เอาหน่อไม้น่ะหลายอยู่แต่เอาเมือบ่ไหวเนาะ โอ้ หน่อไม้สามกระสอบ กระต่าพร้อม ดีแต่ขี่รถซาเล้งมา พี่น้องจ๋า มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เมือแล้วพี่น้อง ผู้รถจอดอยู่พุ้นซาเล้ง ไปแล้ว สบายดี มากินปลา ได้หน่อไม้เมือกินพร้อม